นี่เขาบอกว่าอันนี้ เป็น อันที่ขายดีที่สุดก็คือเป็นเต้าหู้หมูนะจ๊ะ สวัสดีค่ะอยู่กับหยินในช่อง YinFinFood จ้า ทุกคนค่ะวันนี้นะคะหยินอยู่ที่งานของดีชายแดนใต้นะคะ จัดขึ้นที่โดมแอร์นะคะ ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีจ้ะวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปกินลูกชิ้นที่อร่อยที่สุดในงานนี้เลยจ้าส่งตรงมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เป็นลูกชิ้นหมูแท้ๆเลย น้ำจิ้มจะบอกว่าเด็ดมากๆเลย แล้วยอดขายเนี่ยปังมากๆเลยค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่ขายดีมากๆเลย วันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าหมื่นไม้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวทุกคนนะคะ ตามหยินมาเลยจ้า ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะยินอยู่ที่หน้าร้านลูกชิ้นนายกรชวนชิมแล้วจ้า สวัสดีค่ะอันนี้ก็คือพี่กรณ์นะคะ
สวัสดีครับ
เป็นเจ้าของร้านนะคะ พี่กรณ์มาจากจังหวัดอะไรจ้า
สุราษฎร์ธานีครับ
มาจากสุราษฎร์ธานีนะคะ
จะแหล่งใต้นะ
<laughs> หนูพูดถูกไหมแหล่งใต้
<laughs>
<laughs> คนอีสานแหล่งใต้นะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็น otop ของดีมาจากสุราษฎร์ธานีเลยนะคะเป็นลูกชิ้นหมูที่พี่กรณ์เนี่ยคิดค้นแล้วก็ทำขึ้นมาเองเลยใช่ไหมจ๊ะ
ครับ ครับผม
โอ้โหทุกคนค่ะละลานตามากๆเลยจ้ะ ดูเลย อันนี้คือลูกชิ้นที่ย่างแล้วนะคะ เป็นลูกชิ้นปิ้งนะคะ ร้านนี้จะไม่ได้ทอดนะคะ อันนี้ก็คือไม่มีน้ำมันเลย
ครับ
พี่กรณ์ค่ะ อันนี้คือทำเองเลยหรือเปล่าคะ
ครับผม
มีโรงงานทำเลยใช่ไหมคะ
ครับโรงงานครับ
โอ้โห อันนี้คือลูกชิ้นอะไรจ๊ะที่เพิ่งเอาออกมา
อันนี้จะเป็นเอ็นหมูครับ
โอ้
เอ็นหมูนะ อันนี้จะเป็นเอ็นหมูครับ
ทำไมเอ็นหมูของพี่มันน่ากินอย่างนี้ พี่ลองแนะนำหน่อยสิคะว่าเอ็นหมูของพี่นี้มันมีดียังไงจ๊ะ
ก็มันมี
แป้งน้อย
เอ็นของแป้งน้อย ทุกอย่างมีแป้งหมดครับลูกชิ้นแต่ว่าส่วนผสมว่าเขาจะใส่มากใส่น้อยแต่อันนี้ใส่น้อยครับ อันนี้จะเป็นแบบ
อ๋อ เอ็นเน้นๆใช่ไหมคะ
เอ็น ครับผม
ต่อมาอันนี้ก็คือเป็นลูกชิ้นอะไรคะ
กับ ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นหมูแท้ครับ
อันนี้เป็นลูกชิ้นหมูแท้นะคะ ทุกคนคะ
ครับ
อันนี้อันเดียวกันหรือเปล่าคะเห็นสีมันคล้ายๆกัน
ครับอันเดียวกันครับอันนี้ย่างกับยังไม่ได้ย่างครับ
อ
ครับผม
๋อ ทุกคนคะนอกจากจะเป็นหมูแล้วก็ยังเป็นมีเต้าหู้นะคะ
เต้าหู้หมูครับเต้าหู้ผสมหมู
อันนี้เต้าหู้หมู
ครับ
ทุกคนมาทางนี้ค่ะ ทางนี้นะคะก็จะเป็นลูกชิ้นหมูแท้แต่ว่าย่างแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มไว้รอลูกค้าแล้ว
เป็นมะขามเปียก มะขามเปียกสูตรโบราณนะครับ
เขาบอกว่าร้านนี้นอกจากจะเป็นลูกชิ้นหมูแท้ๆแล้วนะคะ ที่เด็ดของร้านก็คือน้ำจิ้มนี่แหละค่ะน้ำจิ้มจะมี2แบบใช่ไหมคะ
ครับ สองแบบครับ
พี่กรณ์ขาแนะนำน้ำจิ้มให้หยินหน่อยค่ะ
คือน้ำจิ้มมะขามเปียกสูตรโบราณนะครับเห็นไหมมีสองหม้อ ครับแต่ถ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรไข่เค็ม มันจะมีอีกแบบหนึ่งครับ
วันนี้ได้ทำมาไหมคะ
วันนี้ไม่ได้ทำมา
โอ้ยเสียดายอ่ะเพราะว่าไม่เคยเห็นเลย
ครับ มันจะมีรูปภาพอยู่นะมันจะมีรูปภาพอยู่จะเป็นแบบนี้นะครับ
คือเราไม่เคยรู้เลยว่าซีฟู้ดไข่เค็มมันเป็นยังไงไม่เคยกินเลย
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรไข่เค็มของเรา แบบว่าเอาไข่เค็มผสมแต่ไม่เหม็นคาวนะใส่แล้วแบบรสชาติกลมกล่อมมากเลยครับ
อันนี้คือน้ำจิ้มอันนี้เนี่ยจะขายอยู่ที่สุราษฎร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับที่สุราษฎร์เนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรไข่เค็มของเรานะ นี่นะครับ
เขามีรูปให้ดูนะไม่ โอ้ทุกคนค่ะมันเป็นแบบนี้เป็นแดงๆของไข่เค็มใช่ไหมคะ
ครับกับไข่แดง
รสชาติมันจะเป็นยังไงจ๊ะพี่กรณ์จ๊ะ
รสชาติมันจะออกแบบ สามรสเลยได้เปรี้ยวหวาน
มัน
มันออก
อุ้ยน่าลองอ่ะแต่ที่อุดรเรายังไม่มีนะคะ
อย่าง <laughs> ไม่มีครับ
โอ้อันนี้ก็คือจะเป็นเอ็นหมูแล้วก็ราดน้ำจิ้มไว้แล้วนะคะ
ครับผม ครับ อันนั้นจะเป็นเอ็นหมูเหมือนกันครับ
พี่กรณ์ค่ะยินขอถามหน่อยค่ะก็คือวันหนึ่งเนี่ย เราสต็อกของเยอะขนาดไหน
เยอะครับเยอะเยอะเยอะมากครับครับผม
เยอะมากเลย กี่โลคะที่เอามาวันนี้
อย่างเช่นอย่างละนะอย่างเอ็นหมูนะครับอย่างเอ็นหมูเนี่ยก็ประมาณ50 โล
50 โล
ครับ 50 โล
อย่างเดียวนะทุกคน
ครับอย่างเดียวแต่เต้าหู้หมูขายดีมากครับที่นี่นิยมมากเลยเต้าหู้หมูครับ
อันนี้ก็จะคือขายดี
เต้าหู้หมู ครับ เอาวันก็100 โล
ทุกคนค่ะ100 โล
ครับผมลูกชิ้นหมูเหมือนกันครับ
พีคเลยเนี่ยเตรียมมาเนี่ยเกือบ10,000 ไม้นะคะทุกคนเห็นพี่กรณ์บอกถ้าเกิดแต่ว่าละงานนี้ก็คือขายดีมากเลยใช่ไหมคะ
อ่า ขายดีครับคนเยอะมากช่วงตอนเย็นๆจะเอาไม่ทันแล้วครับ
วันหนึ่งเกือบ 10,000 ไม้ ย่างไม่ทันเลยอันนี้วันนี้เฝ้าร้านคนเดียวใช่ไหมคะ
ครับผม ครับพอดีลูกน้อง
เรามีทีมงานอยู่ข้างนอกใช่ไหม
ครับอยู่ข้างนอกครับ คอยเสียบอย่างเดียวครับ
โอเคทุกคนค่ะจะบอกว่าลูกชิ้นทุกไม้นะคะขายในราคา10 บาทเท่านั้นเองจ้านี่นะคะเป็นของดีจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะถ้าเกิดว่า
ครับ
ใครนะคะมาเที่ยวชมงานของดีชายแดนใต้นะคะอย่าลืมมาอุดหนุนพี่ก่อนนะคะอยู่ที่ล็อก
ครับ
M16 นะจ๊ะเป็นลูกชิ้นหมูแท้ๆเลยมาจากปักใต้บ้านเองนะคะ
<laughs> สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีที่สุราษฎร์ธานีมีหน้าร้านไหมคะ
หน้าร้านมีครับ
มีหน้าร้านเดี๋ยวให้พี่กรณ์ฝากร้านเลยจ้ะ
จ้ะสุราษฎร์ธานีนะครับหน้าร้านอยู่ที่ ตลาด ตลาดศาลเจ้าครับตลาดศาลเจ้าถ้าส่งสุราษฎร์เขาจะรู้ดีครับครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าอยากรับมาขายอย่างเงี้ยมีไหมคะ
มีครับมีเขาจะส่งมาได้ครับ
มี ให้เบอร์โทรเลยค่ะเดี๋ยวให้ติดต่อกับเบอร์โทรนี่นะคะ
ก็ดูตามป้ายเลยครับ
064-028-8624 นะคะโทรมาเบอร์นี้ได้เลยเอา100
ครับผม ครับ
โล1,000 โลก็สามารถจัดให้ได้จ้าโอเคขอบคุณมากนะคะพี่กรณ์จ๋าขายดีๆนะคะ
ได้ครับ <laughs> ครับขอบคุณครับครับ ครับ เดี๋ยวเราเอาเต้าหู้หมูไปทาน
เดี๋ยวหนูซื้อนะหนูซื้อ
เอามาอุ่นร้อนๆดีกว่าครับ
เอาร้อนๆก็ได้ค่ะ หุยเอ็นน่ากินมากเลยอ่ะ แบบเหมือนได้เอ็นเต็มๆเลยนะคะ
เต้าหู้หมูนี่อร่อยครับอร่อยลูกค้าซื้อไปแล้วกลับมาซื้ออีกนะครับ
อันนี้มาทุกปีเลยหรือเปล่าคะ
ก็เพิ่งมาครั้งแรกเพราะว่าทีมงานเขามาจัด
โอ้มาปีแรกก็ยอดขายถล่มทลายแล้ว ปีหน้ามาอีกไหม
อ๋อมาครับมา
<laughs> นู่นหน้าตาแบบว่าจริงจังนิดนึงมา
มาครับมา
ขายดีทุกร้านเลยค่ะไม่ผิดหวังแน่ๆถ้าเกิดว่ามาที่อุดรนะคะ
เอากี่อย่างครับ
เอา เอ็น2ค่ะหมู2ค่ะเต้าหู้2ค่ะ
หมูกรอบนะ จิ้มน้ำจิ้มอะไรบ้างครับ
จ้ะ
อันนี้ดีกว่า
น้ำจิ้มข้นมากนะคะทุกคนค่ะอันนี้เป็นสูตรมะขามเปียกนะ
ครับ
จะออกเปรี้ยวหวานเนาะ
ครับสามรสเลยครับ แล้วต่อเลยครับ ท่านมาจะเตรียมของยังไม่ทัน เลยครับ10 บาทครับผม วางได้เลยครับ วางได้ครับ ครับผมหยิบได้เลยครับ
ตอนนี้เพิ่งจัดร้านใช่ไหมคะนี่ 4:30เนาะ
ครับผม ครับ ครับ สี่ไม้นะครับ อ๋อ วันนี้8 ไม้แล้วครับถ้า10 ไม้เราจะแถมให้หนึ่งไม้ขอก่อนนะ อันนี้ด้วยใช่ไหมครับ80 บาทครับ พอดีลูกน้องเสียบของอยู่ข้างนอกไม่ทันมันมาช่วยตรงนี้คนเดียว
ทำอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทำเนาะ
ไม่ ครับเพราะพอดีไข่เค็มมันเราต้องเอาของสุราษฎร์ธานี
อ๋อ
พอดีใส่ไข่เค็มเขาส่งมาไม่ทันก็ต้องอาจจะเป็นพรุ่งนี้
อ๋อปกติมีนึกว่าปีนี้มาแล้วแบบไม่เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมา
ครับมีครับมี ครับครับมี
เอาแต่โอเคค่ะเดี๋ยววันหลังมาชิมนะจ๊ะ
ครับ ครับผมครับ
นี่เหลืออีกกี่วันเนี่ย
เหลือวันอาทิตย์แล้วครับหมดวันอาทิตย์
โอเคค่ะอีก4
ครับ
วัน
ครับอีก4 วันครับ
จ้า
ครับขอบคุณนะครับ
ตอนนี้นะคะถึงช่วงในการชิมแล้วจ้าทุกคนนี่นะคะก็คือเราซื้อมาเนี่ยอย่างละ2ไม้ก็คือเป็นเอ็นหมูเป็นลูกชิ้นหมูแล้วก็เป็นเต้าหู้นะคะเต้าหู้อะไรนะเต้าหู้หมูนะคะทุกคนจ๋าอันนี้คือจิ้มน้ำจิ้มมาให้เรียบร้อยแล้วนี่เขาบอกว่าอันนี้ เป็น อันที่ขายดีที่สุดก็คือเป็นเต้าหู้หมูนะจ๊ะ เด้งๆ หอมไม่คาว น้ำจิ้มอร่อยมากทุกคน คือน้ำจิ้มข้นมาก จะเป็นแบบเปรี้ยวหวานเผ็ดมี3รสนะคะ แล้วก็จะได้กลิ่นซีอิ๊วนิดนึง อร่อย อร่อยมาก อันนี้ เอ็นหมู เอ็นหมูอร่อย เอ็นหมูอร่อย เขามีแตงให้ด้วยเนาะ โอเค อร่อยมากเลยจ้า อย่าลืมมาอุดหนุนพี่กรณ์นะคะ บ๊ายบาย